สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กูขอแก้มือไอ้จัด ขอแก้มือ วันนี้กูขาดทุนไปเยอะ มึงหยอกอย่างไอ้กูตีกูขึ้นได้แล้วคือ เออมึงหยอกอย่างต่อไป
กำปั้น
เออบอกกระดาน กูขอนะขึ้นเธอหนึ่งกูจะกลับแล้ว เชื่อเปรียบ ครับ มึงออกอย่างรอบเลย
ขันไก่
เออเจอค้อนกู เอายิงเดียว กบลงกบลง กบลง หนึ่ง
เดี๋ยวมันเจ็บ
กูขอแก้มือไอ้จัด ขอแก้มือ วันนี้กูขาดทุนไปเยอะ มึงหยอกอย่างไอ้กูตีกูขึ้นได้แล้วคือ เออมึงหยอกอย่างต่อไป
กำปั้น
เออบอกกระดาน กูขอนะขึ้นเธอหนึ่งกูจะกลับแล้ว เชื่อเปรียบ ครับ มึงออกอย่างรอบเลย กันไกล เจอค้อนกู เอายิงเดียว ขอบลงขอบลง ขอบลง หนึ่ง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ